คิงโชบุสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดู
กินโชบุ
อ่าท็อปเข้าต้นนะคะนี่นี่
แหมต้นไม้เราเนี่ยเน่าเยอะ
อันนี้สวน
ดู
ของลูกค้านะคะ
ยอดมันนั่นยอดมันนั่นยอดมันแบบ
อาการเนี้ยท็อปเข้าต้นเลย
หลายทั่วเลย
เห็นไหมคะ
อะไรลงไม่รู้
นี่ ที่เห็นขาวๆเนี่ยคือเราเหมือนกับว่า ทำทางกันไฟอะค่ะ ไม่ให้มันลามนะ เนี่ย เนี่ยเลยค่ะ ไม่ให้มันลามออกไป แล้วก็ ขูดจนกระทั่งเจอสีขาวๆเลยนะคะ ถ้าสีดำๆนั่นมันคือเขาเรียกว่าท็อปที่มันเข้าที่ต้น แล้วเราก็ทำความสะอาดเปิดบาดแผลให้เรียบร้อย ไอ้ที่ดำๆดำๆนี่นะคะ นี่แล้วเราเสร็จ เราก็ใช้คิงท็อปโปนะคะ ตัวนี้ ผสมน้ำ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทาที่ต้น นี่เลยค่ะ ร้อนดีไหมพี่
ร้อน
หืมหืม
<laughs> ถามร้อนดีไหมบอกร้อนดี เนี่ยค่ะทำแบบนี้นะคะ จะถามว่าทำไมถึงจะต้องให้เจอขาวๆ แต่เราอยากให้เป็นขุดลงไป จนกระทั่งโดน ไอ้นี่มันนะ โดนทอดน้ำเลี้ยง แต่ว่าที่เอาขาวๆเนี่ยเพื่อมันเขาเหมือนเราเรียกว่าอะไรทางกันไฟ ไม่ให้มันลามต่ออะค่ะ นี่ต้นอยู่นี่ จากต้นนี้ก็ไม่ได้คิดว่า จะแตกใบอ่อนออกมานะคะ เนี่ยมันก็ยังแตกออกมาได้ขนาดนี้
ถึงล่างเลยอะเนี่ยเหรอ
ใช่
ตามไปถึงรอยเดิมมัน
อืม
รอยเดิมมัน จากแผลเดิมไปแล้ว
เนี่ย
อืมแถวเดิม
ต้นนี้มันเพิ่งเริ่มฟื้นนะคะ เนี่ย ต้นนี้ทั้งเน่าคอดินทั้งท็อปเข้าต้นเลยนะ ต้นนี้มีลูกไหมพี่พูน
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว มีกี่ลูกพี่
ตัดไปแล้ว
ประมาณประมาณ
ไม่กี่ลูกอะ
อ๋อ
ร้อยลูก
ฮะ
โอ้ย
อ
ร้อยลูกมันืไม่ตายละ สิบลูก
ม สิบลูกได้ป่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันก็แตกใบอ่อนออกมา เพราะว่ารากมันเดินแล้วนะคะ รากมันหาอาหารได้แล้ว ใบมันก็เลยแตกออกมา แต่ว่า มันยังเป็น
เก็บแผลเก่าอยู่
เก็บแผลเก่าอยู่ นะคะ นี่ พอเราทำต้นเสร็จ เนี่ยค่ะ แล้วมันจะมีเศษผงนะคะ หล่นลงมาเนี่ย
ทิ้งสบู่เลยนะปักปุ๋ย
เราก็เก็บ
ถุงปุ๋ยใส่
เก็บเก็บ เก็บ อ่า ที่เรา
ขาว
ทำทำทำมาจากข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่างซะ เพราะว่ามันเป็นเชื้อราเนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้รากป่วยอีก เนี่ยค่ะ
เก็บใส่กระสอบไปลูก
เก็บใส่กระสอบปุ๋ยคิงโชบุเลยนะคะ
<laughs> ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่
เก็บให้หมดแล้ว
อ่า
อ่า เนี่ยค่ะ ที่เราทำแผลไว้แล้วนะคะ เราทำแผลไว้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาท็อปโปผสมน้ำ แล้วก็ทาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นอินทรีย์นะคะ ในส่วนของคิงท็อปโปนะคะ เป็นตระกูลของคิงโชบุนะคะ พอเราทำแผลเสร็จที่ต้นเนี่ย
ฉาบปูนไปเลยฉาบปูนไปเลยนะ
ท็อปเข้าต้น ฉาบปูนไม่ต้องอะพี่ <laughs> อ่าเนี่ย เราก็จะผสมน้ำพอแบบทาติดกันเนาะ ในถุงของคิงท็อปโปแล้วก็เอามาทาที่ต้นนะคะ ทาแบบนี้เลย ทาขาวๆด้วยนะ จะได้หยุดการลาม เนี่ยค่ะ ตระกูลพี่คิงนะคะ อัตราการใช้ระยะเวลาการใช้วิธีการใช้ คุณหายแน่นอนค่ะ ถ้าคุณใช้ตามที่บอกนี้นะคะ มั่นใจ อินทรีย์นะคะ อินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดัดดิดัดให้มันมา ดัดให้มันตรงนี้ ดัดมันบอนไซเลย
นี่นะคะทิงคิงท็อปโป ตัวนี้นะคะ นี่คิงท็อปโป
ทับโปใช้ดีแล้ว
ใช้ดีไหมคะ
ออกล่าสุดแล้วทับโปออกล่าสุด
ล่าสุดโอเค
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ที่ออกแล้วไม่ไม่นาน